7 ปีล้างแค้นก็ยังไม่สาย เรื่องราวระหว่าง Finn Balor และ Seth Rollins เป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับนะช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือศึก Monday Night Raw ถูกไหมก็มีเรื่องราวอัปเดตเพิ่มเติมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโลแกนพอลขึ้นปล้ำ Money the Bank หรือว่าการกลับมาของโทมัสโซแชมปาแต่แน่นอนครับว่าเนื้อเรื่องหลักก็คงจะต้องพูดถึงการชิงแชมป์โลก World Heavyweight นะของ Seth Rollins นะครับป้องกันแชมป์กับ Finn Balor นะเรื่องราวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราก็ไล่เรียงกันในคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้7ปีล้างแค้นยังไม่สายของพี่ฟินเนี่ยนะคิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับนะไล่เรียงกันครับเอาจริงก็เหมือนเดิมนะฮะก็ต้องย้อนความกันสักหน่อยด้วยความที่จริงๆช่องเราก็ยังใช้คำว่าเป็นช่องใหม่ถูกไหมอาจจะยังไม่ได้แบบมี background ก็ต้องวาง background ให้สักหน่อยว่าเรื่องราวระหว่าง Finn Balor และก็ Seth Rollins จะเป็นยังไง นะครับอย่างที่เรารู้กันว่าเรื่องราวระหว่าง Finn Balor กับเซธเนี่ยถูกกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่ในทัวร์นาเมนต์หาแชมป์โลกเวเฮเวทเส้นนี้แหละนะครับ ซึ่งก็เป็นคู่รอบรองชนะเลิศหรือตีว่าเป็นรอบชิงฝั่งของ Raw ก็แล้วกัน นะฮะ และก็ถูกนำมาใช้ต่อในการ ท้าชิงกับเซธในศึกใหญ่ครั้งแรกก็คือในศึก Money the Bank ที่กำลังจะถึงนี้ โดยการท้าทายเนี่ยก็มีชัดเจนมากขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการย้อนความถึงเรื่องราวเมื่อ7ปีที่แล้ว นะ7ปีที่แล้วเกิดอะไรนะฮะ7ปีที่แล้วก็คือเกิดเป็นนัดชิงชนะเลิศเหมือนกัน แต่เป็นการหาแชมป์อีกเส้นหนึ่งก็คือแชมป์ Universal นะเส้นสีแดงเส้นนี้ นะหาแชมป์ครั้งแรกในศึก Summer Slam แล้วก็เป็น Finn Balor ที่สามารถที่จะเอาชนะไปได้และกลายเป็นแชมป์คนแรกในประวัติศาสตร์ นะครับแต่ด้วยความโชคร้าย นะ Finn Balor ได้รับบาดเจ็บระหว่างแมตช์ทำให้ในศึก Raw วันต่อมาก็ต้องสละแชมป์ในทันที นะครับซึ่งไอความโกรธแค้น7ปีเนี่ยที่ Finn Balor พยายามอธิบายพยายามเล่าให้ฟังในช่วงสัปดาห์ที่แล้วแน่นอนครับ ก็ต้องเป็นเรื่องนี้ นะเขาเล่าเรื่องราวว่าเขาถูก draft มาที่ศึก Raw นะครับ ชนะโรมันเรนในคืนแรกในการปล้ำใน Raw นะครับ แล้วก็ต่อมากลายเป็นแชมป์ Universal นั่นน่าจะเป็นจุดสูงสุดในชีวิตของ Finn Balor แล้ว ซึ่งถ้าพูดถึงในแง่ของความเป็นจริงอะมันก็เป็นจุดสูงสุดจริงๆนะเพราะตอนนั้นดูแล้ว WWE เนี่ยพยายามจะปั้นฟินกันเพราะฟินจริงๆก็เป็นคนที่มีลุคดีรูปร่างดีดูดีอะไรเงี้ย นะตอนนั้นมาถึงปั๊บชนะโรมันได้ผมว่าหลายคนรู้เลยว่ากำลังจะปั้นหรือกำลังจะทำอะไรสักอย่างกับฟินโอเคแหละมันคงจะไม่ได้เป็นระดับเดียวกับที่โรมันเรนเป็นนะเป็น ace เป็นอะไรแบบนี้ไม่ใช่หรอกแต่ว่าก็เป็นตัวท็อปตัวนึงแหละที่ถูกวางเอาไว้ แต่กลายเป็นว่าเกิดปัญหาบาดเจ็บเกิดขึ้นนั่นแหละ นะครับ แต่แน่นอนถ้าตามเนื้อเรื่องนะปัจจุบันเนี่ยการเล่าเนี่ยฝั่งฟินก็จะโทษไปที่เซท โรลินนั่นแหละ ที่เป็นคนทำให้เขาจากจุดสูงสุด ลงมาสู่จุดต่ำสุด นะครับ คราวนี้แหละถึงเวลาที่ฟินจะเอาคืนบ้างเพราะฟินจะเอาทุกอย่างจากเซตที่มีในตอนนี้ไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโมเมนตัมนะแชมป์โลกที่เซตถืออยู่1ปีที่บาดเจ็บเพราะตามเรื่องก็คือแบบก็คราวก่อนโดนอัดจนเจ็บแล้วได้ฮะ คราวก่อนคือบาดเจ็บแล้วก็หายไปนานถูกไหมกว่าจะกลับมาโมเมนตัมมันก็หายแล้วอ่ะคราวนี้ก็ทำแบบนั้นกับเซตบ้างอะไรอย่างนี้ นะครับ ประมาณนั้นแต่ฝั่งเซตเองก็พยายามอธิบายแหละ นะว่าเขาเองเนี่ยชีวิตเขาก็เจอเรื่องร้ายๆมาเหมือนกันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกคนเราเนี่ย แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับสถานการณ์ยังไง ฝั่งฟินจมอยู่กับความเจ็บปวดตรงนี้แต่ฝั่งเซตณวันนั้นแพ้ด้วยซ้ำแต่ทำไมนะตอนนี้ถึงดูดีกว่าเพราะอะไรเพราะเซตยังคงพยายามสร้างสิ่งเรียกว่าพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวันอะไรแบบนี้ นะครับ ตามนั้นก็เซตก็ทิ้งไว้ว่าก็แค่หวังว่าให้ฟินเนี่ยเอาคนเมื่อ7ปีก่อนมาสู้กับเขาก็เท่านั้นก็คือฟินแบเลอร์ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดประมาณนั้น นะครับซึ่งก็แน่นอนมันก็ประกาศเป็นทางการตั้งแต่สัปดาห์ก็แหละว่าแมตช์นี้จะเกิดขึ้น ระหว่างฟินแบเลอร์กับเซท โรลินในศึก Money the Bank นะตัดมาในสัปดาห์นี้ศึก Raw วันที่19มิถุนายน นะครับ ก็มีเรียกใช้คำว่า จริงๆเนี่ยตามคิวมันก็จะต้องเป็น Open Challenge เนาะ เพราะเซตมีการประกาศเอาไว้เพราะเซตเนี่ยถูกวางไว้ว่าเป็นWorkhorse Champion ถูกไหมเป็นแชมป์ที่แบบพร้อมป้องกันพร้อมลุยพร้อมเจอทุกคนอะไรอย่างนี้ใครอยากท้าอยากเจอมาเลยเขาจะเป็นแชมป์โลกที่ต่างจากโรมันเรนจะเป็นแชมป์โลกที่ทุกคนจะต้องลืมโรมันเรนอะไรแบบนี้ ตามที่เขาวางเอาไว้เนาะ เซตก็มาเปิด Open Challenge นะฮะอย่างที่ได้ประกาศไว้แต่ว่าไม่ได้ปล้ำเนื่องจากว่าถูกฟินแบเลอร์ลอบทำร้ายนะลอบเล่นงานลอบอัดนะจนก็แน่นอน ก็ตามเรื่องก็คือป้องกันแชมป์ไม่ได้แล้วฟินก็บอกว่าเนี่ยรอทำแบบนี้มา7ปีแล้วและเรื่องราวของเราทุกอย่างเนี่ยมันจะจบลงในศึก Money the Bank ที่กำลังจะถึงนี้ นะครับ ก็คือแบบอัดแล้วก็พูดไปด้วยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีอธิบายเพิ่มเติมสาเหตุที่ฝั่งของ Finn Balor เนี่ยออกมาเพื่อที่จะเรียกว่าทำลาย Open Challenge นะครับฟินเนี่ยบอกว่าเซต Open Challenge ของแกถูก cancel เรียบร้อยเพราะว่าตัวฉันเองเนี่ยแหละ เพราะฉันคือคนเดียวที่จะเอาแชมป์โลกมาจากเซต แล้วก็แน่นอนไอ้พวกแฟนๆอยากร้องเพลงนะนักใช่ไหม อยากร้องมากใช่ไหมเพลงเนี่ยไว้รอไปร้องในงานศพเซตซะ ประมาณนั้นก็โม้ไปพูดไป แล้วก็ตามสไตล์ Judgment Day กับโม้ไปในทีมอะไรเงี้ยนะเดมอนพรีสจะได้กระเป๋า Money the Bank โดมินิกจะจัดการโคดี้โรสนะครับหลังจบ Money the Bank Judgment Day จะถือว่า top มากๆทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีฟินจะได้แชมป์โลกอะไรอย่างนี้ นะก่อนจะมีการท้าทายต่อเนาะว่า ให้โดมินิกเนาะท้าทายทีมโคดี้โคดี้ไปหาทีมมาอีก2คนมาเจอกันในคู่เอก นะครับซึ่งคู่เอกก็จะเป็นโคดี้โรสเควินโอเว่นเซมิเซนเจอกับ Judgment Day ซึ่งผมเชื่อว่าคุณก็รู้ว่ามันจบยังไงก็จะเป็น Judgment Day พ่ายแพ้ไปนั่นเองในคู่ปิดรายการ ในคู่เอกของรายการ แต่โอเคแหละ Finn Balor อาจจะถูก protect ประมาณนึงเพราะว่าก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับ part จบเนาะก็จะเป็นเดมอนพรีสกับโดมินิกโดนเล่นงานซะมากกว่า นะครับ ตามนี้ส่วนเซตเนี่ยสรุปแล้วก็บาดเจ็บแหละแต่เขาก็ให้เรื่องประมาณว่าก็ไม่ฟังหมอ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นศึก NXT เนี่ยเซตก็จะป้องกันแชมป์กับบรอนเบรเกอร์ตามที่ได้มีการตกลงตารางกันเอาไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วแหละเซตก็คงจะไปโผล่แล้วก็แน่นอนว่าในศึก Money the Bank นะครับ Seth Rollins จะป้องกันแชมป์โลกเวเฮเวทกับทางด้านของ Finn Balor ตามกำหนดนั่นเอง นะแต่เดี๋ยวก็ติดตามเรื่องกันต่อครับเป็นยังไงนะแล้วก็ติดตามแบบเต็มๆได้นะรีวิวไล่เรียงเรื่องราวของศึก Monday Night Raw หรือว่า Weekly ประจำสัปดาห์อะไรเงี้ยก็ติดตามได้ทางรายการ Tag Talk Podcast เช่นเคยนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้พี่ฟินจะสามารถ เอาคืนได้ไหมความแค้นในรอบ7ปี นะฮะเอาคืนได้หรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ